ติดเพียบเลย สวะ เริ่มเห็นแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่ สี่ห้าตัวแล้ว เล็กๆนี้แล้วก็ปล่อยไป ทิ่มปวดนะเนี่ย ไม่ได้เอาเหล็กที่ปลดมาด้วย ปลดยากมันติดกระโดง เล็กมากแล้วก็ปล่อยไปเอาแต่ตัวใหญ่ๆหน่อย อะไรก็ไม่รู้ นี่ไม่ค่อยได้ปลดปลาอย่างนี้หรอก ตะข่ายมันจะพังหมด ปิ้ว วันนี้ปลาไม่เข้าเลย นู่นเห็นนู่นนะติดนู่นอีกสองตัวมั้งนะ โอ้ไม่ใช่สองตัวแล้วเป็นสิบเลย ดูดิ <laughs> เป็นพวงเลยทีนี้ นั่น เห็นไหมเป็นพวงเลย โอ้ กดไม่ถูกเลยนี่ อืมมากดง่ายใช้ไม้ไส้กรอก เป็นพวงเลย สิบประตัว พวกนี้เวลามันติดมันจะม้วน ติดเป็นฝูงไง ดิ้นแล้วม้วนเลย อันนี้ปลดง่ายนะ เห็นทางออกก็ปลดง่ายไม่เห็นทางออกก็ต้องใช้ไม้แทงเอา ตะคัดมันก็เปื่อยแล้วด้วย ถ้าปลาตะเพียนตัวใหญ่ก็ไม่อยู่ขาดหมด เนื้อตะคัดมันพันกัน น้ำแรง โอเคปลดหมดแล้วเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน